แม้นี่เธอคงไม่รู้อะไรหุ่นสวยผิวใสเพราะฉันได้ของดี คือซันคลาร่าเพื่อสุภาพสตรี หุ่นสวยผิวดี กระชับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซันคลาสัญจรค่ะนิพัสลาสิริพิญโยชัยดำเนินรายการนะคะ วันนี้เจอเจอกันเช่นเคยค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีแขกผู้มีเกียรติวันนี้นะคะ ก็มีพี่ปุ้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ปุ้มค่ะ
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้เจอเจอนะคะกับน้องที่มีปัญหาสุขภาพ แล้วก็หลังจากที่ใช้ซันคลาร่าไปแล้วเนี่ยนะคะ บอกว่าสุดยอดเลยสุดยอดแบบไหนอย่างไรเราไปพูดคุยกับน้อง
ส้มค่ะ
น้องส้มนะคะ น้องส้มอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะ
ตอนนี้อาชีพอะไรคะ
ก็เป็นผู้ช่วยอยู่ห้องสูตินรีเวชค่ะอ๋อ
โอ้เกี่ยวกับผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยเห็นน้องส้มบอกว่าน้องส้มเนี่ยมีปัญหาท้อแท้กับสุขภาพมากเลย มีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
ก็ตอนนี้นะคะ ที่หนูไปตรวจพบปีที่แล้วหนูเป็นซีสต์ค่ะ
เป็นซีสต์
ค่ะ หมอนัดผ่าตัดกุมภาปีห้าสี่นี้ค่ะ
อืม ทีนี้เนี่ยอาการที่เป็นซีสต์อยู่เนี่ยเขาเป็นกันยังไงคะอาการเป็นยังไงเริ่มแรก
ก็คือ จะมีอาการปวดท้องน้อยนะคะ แล้วก็มีน้ำคาวปลาไหลอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นกลิ่นคาวๆนะคะพี่
ค่ะ อ๋อ ก็คือสรุปแล้วเราตกขาวมีน้ำคาวปลาแล้วก็มีกลิ่นคาวๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าเอ่อใครน้องน็อตใช่ไหม
ลูกชายลูกชายผม
ลูกชายพี่ปุ้มค่ะ
ไป
เห
เป็นคน
แนะนำ
รอคะ
แนะนำ
โอ้น่ารักมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะลูกชายมาแนะนำแล้วก็หนูก็เลยเปิดใจทาน
แนะนำซันคลาร่าค่ะ
ค่ะแล้วหนูทานอย่างไรคะ
อืม
ก็ตอนนี้ทานหมดไปได้หนึ่งกล่องแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างอาการ
วิธีวิธีทานหนูทานยังไงคะ
ก็คือเช้าสองเม็ด แล้วก็เย็นก่อนนอนนะคะ อีกสองเม็ด
สองเม็ดเพราะว่าอยากดูแลให้ได้ผลเร็วๆ
อืมค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ทานไปแล้วนะคะอาการที่เราเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างเดือนที่แล้วเนาะที่ผ่านมาเลยก็มีอาการปวดท้องค่ะพี่
ค่ะ
ปวดท้องน้อยเหมือนปวดบิดอะค่ะ แล้วก็เราก็เข้าห้องน้ำเนาะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันก็จะเป็นก้อนอะหลุดออกมาเลย
อืม
เป็นก้อนๆเลยออกมา
อืม
ใช่ค่ะ
ก้อนคือก้อนก็เป็นก้อนเนื้อหรือก้อนเลือดคะ
มันมีเป็นผสมกันนะคะ
เมื่อ
โอ
มันแล้วเป็
้
อ๋อ
นก้อนเดียวหลุดมาทางช่องคลอด
มัน มันแบบดุฟออกมาอะไรอย่างเงี้ยเลยหรือเปล่าโอ้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะหลังเราเราเห็นแบบนั้นเราเป็นไงบ้างตกใจไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตกใจ <laughs> ตกใจค่ะ
เออเหรอคะ ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากทานไปแล้วเนาะพี่ปุ้มเห็นน้องเขาบอกว่ามันมันเบาตัวมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือพอหลังจากที่ตรงนั้นผ่านไปแล้วเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็น้ำปัญหาน้ำคาวปลาหรือน้ำกลิ่นคาวๆอะไรก็จะไม่มีค่ะ
ค่ะ อืม
การมีเพศสัมพันธ์กับแฟนก็จะไม่มีกลิ่นนี้ออกมา
ก่อนหน้านี้เห็นน้องบอกว่าเวลาถ้ามีเอ่ออะไรกับแฟนนะคะก็จะรู้สึกไม่มั่นใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยแฟนถามไหมว่าอืมไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ทำแล้วแล้วเขาว่าบอกว่าไงบ้าง
ถามค่ะถาม เขาก็ถามว่าทานอะไรอะไรไง เราก็บอกว่าเรากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ ซันคลาร่าอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นคือจาก
ค่ะ
ยังไงล่ะก็เวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี้ยแฟนก็ว่ากระชับขึ้นดีขึ้น
อืม ค่ะและ
ผิวก็จากแห้งก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือจากไม่มีชุ่มชื้นเลยก็ดีขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยค่ะพี่ปุ้มขาก็เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะเราก็ดีใจสำหรับผู้หญิงหลายๆนะคะท่านเลยที่มีปัญหาแล้วก็หลังจากที่ทานของเราไปแล้วก็อาการที่เหมือนน้องส้มเลยเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะน้องส้มค่ะเห็นน้องส้มบอกว่าหลังจากที่ทานไปแล้วแล้วก็แฟนก็ชมว่าเออเนี่ยกระชับนะอะไรผิวพรรณเราดีขึ้นแล้วเนี่ยแต่ทีนี้คุณหมอก็ยังบอกว่าต้องผ่าใช่ไหมคะผ่าเอ่อนัดนัดผ่าอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่คะอีกอีกนานไหม
เออวันที่สิบห้านี้หมอนัดนะคะนัดตรวจอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็คงจะหนูว่าคงจะไม่ต้องไปผ่าแล้วล่ะค่ะ
ในความรู้สึกของเรา
ความรู้สึก
อ่าทีนี้นะคะพี่นุ้ยเองกับพี่ปุ้มก็เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงก็อยากให้ผ่าเนาะนะคะหลังจากที่เราผ่าไปแล้วเนี่ยคือปัญหามากมายเลยที่จะตามมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องส้มแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะน้องส้มสมมุติว่าวันนี้นะคะมีท่านผู้ชมทางบ้านมีอาการเหมือนน้องส้มเลย
ค่ะ
นะคะอยากจะเอ่อโทรมาหาน้องส้มหรือว่าไม่มั่นใจนะหรือว่ายังมีอาการแล้วคุณหมอยังนัดผ่าอยู่แต่ก็ไม่อยากจะผ่า
ค่ะ
นะคะทีนี้อยากให้น้องส้มเนี่ยนะคะบอกความในใจหรือว่าบอกกับแฟนๆรายการทางบ้านที่มีปัญหากับน้องส้มว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดว่า ทางแฟนๆทางบ้านนะคะถ้ามีอะไรที่อยากจะปรึกษาหรือโทรมาถามอะได้ค่ะโทรมาปรึกษาหรือมาขอคำแนะนำจากหนูได้ทุกอย่างค่ะ
อืม โอ้น่ารักมากเลยค่ะพี่ปุ้ม
แล้วก็วันนี้วันนี้ผมอยากให้บอกให้น้องส้มเนี่ยบอกถึงความมั่นใจที่เราได้รับจากซันคลาร่าคือข้อที่หนึ่งได้อะไรบ้างแล้วก็ปัญหาของเราหมดไปคืออยากให้น้องส้ม
อ๋อก็ความประทับใจใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือถ้าไม่มีตัวยาซันคลาร่าหนูก็อาจจะต้องได้นอนโรงพยาบาลหรือว่าผ่าตัดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เป็นยานะคะตัวนี้เป็นสมุนไพรที่จะไปเสริมสร้างเนาะแล้วก็ทำให้ระบบในร่างกายของเราดีขึ้นนะคะจะยกกระชับมดลูกขึ้นตรงนี้นะคะค่ะก็ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่ต้องคิดถึงคุณหมอเป็นคนแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะน้องส้มค่ะน้องพี่นุ้ยอยากจะให้น้องส้มเนี่ยบอกความในใจว่าเออประทับใจอะไรกับซันคลาร่าอืม
ก็ประทับใจที่ว่าซันคลาร่าช่วยแก้ปัญหาในมดลูกอะไรใน ทุกอย่างข้างในนะคะดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ทำให้แฟนมั่นใจเรามากขึ้นแล้วเราก็มั่นใจในตัวเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมนะคะก็แฟนๆรายการทางบ้านก็ลองสั่งซื้อดูเนาะนะคะลองให้ผลิตภัณฑ์ซันคลาร่านะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะทำให้สุขภาพของผู้หญิงมั่นใจขึ้นนะคะหรือนะเรามีปัญหาสุขภาพแบบไหนอย่างไรนะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูแลสุขภาพด้วยซันคลาร่าด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะสมมติว่ามีใครอยากจะโทรมาพูดคุยกับน้องส้มมีเบอร์โทรไหมคะ
มีค่ะก็
อ่าเชิญค่ะ
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งนะคะหกศูนย์ศูนย์หกสี่สามห้าค่ะ
อีกครั้งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหกศูนย์ศูนย์
ค่ะ
หกสี่สามห้า ค่ะ
ค่ะก็ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามนะคะว่าเออปัญหาเหมือนกับน้องส้มเลยโทรหาน้องส้มได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ ได้ตลอด
โอ้โหค่ะพี่ปุ้มค่ะวันนี้ประโยชน์มากมายเลยทีเดียวเนาะที่เราได้รับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของเวลาเวลาเราก็ไม่ค่อยจะมีเยอะนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องส้มมากๆเลยที่ได้มาแชร์ประสบการณ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอเจอกันนะคะในอาทิตย์ต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
เธอคงไม่รู้อะไรหุ่นสวยผิวใสเพราะฉันได้ของดี คือซันคลาร่าเพื่อสุภาพสตรี หุ่นสวยผิวดีกระชับภายในผิวสวยหน้าใสภายในกระชับแนะดูทำขยับ เข้ามาชิดใกล้